อ่ะเวิร์กช็อปดีใจด้วยครับ เออเอายังไงดีมีลูกไวๆแล้วกันเนาะอย่างเงี้ย
ดีใจด้วยนะเว้ย
ปากแดง
เจอกันเรียนตั้งแต่เด็กไม่ไม่คิดว่าจะเป็นงานแต่งแบบนี้เลย ยังงงจะแต่งได้ไงวะ ยอด
ดีใจด้วยเล็ก
ลงตัวสักที หลอกล่อไอ้มิ้นสำเร็จ มิ้นอุตส่าห์หนีวิธีนะ
กลับมาได้
ยังยังตามอีกตามอีก
เอา อ่าก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ในที่สุดก็เข้าชมรม อ้าวชมรมอะไรวะ ชมรมชายไม่โสด
เรียกว่าคนหนีเมีย
ชมรมคนเกียร์เดียว
ก็ลุ้นให้เกิดงานนี้มาตั้งนานแล้ว พยายามอยู่ ก็มีวันนี้ได้ก็ดี ก็ขอให้รักกันได้นานๆแล้วก็ตลอดไป
ยินดีด้วยเป็นคนหมู่มากแล้วเป็นเป็นคนหมู่น้อย
ดีดีนะเปิดเปิดในงาน
เปิดในงาน
จริงเหรอ
เปิด present ในงาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
reset reset โอเคโอเค
เลย
อ่าต่อต่อ
เออก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเฉย
อะไรวะ
ดีใจด้วย
ก็เป็นคุณหมู่มากแล้ว
ทำไมมึงเป็นทางการเลยวะ
ไม่มีน้ำตา
ยิ้มทั้งน้ำตา
ว่าจริงแค่นี้แหละพอแล้ว
โอเค
ไม่เอา
เฮ้ยป้อมมีเด็กด้วยเหรอวะชื่ออะไรวะ
เยอะ
เยอะเหรอจำชื่อไม่ได้
ที่น้องเยอะกับน้องแยะ
ไหมเนี่ย
เด็กเด็กเด็กนี่ดีๆเปล่าวะ
น้องเป็ดน้องเป็ดน้ำเยอะ
เด็กดีๆอะ
ไปแล้วป้อมโอ้ยพาเราเราเรา
แบบแบบแบบ อวยพรนี่ดีวะ
มันเอาของมันออก
มันอยู่นี่แล้วอ่ะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวค่อยอวยพร
ขอให้เสียวและเสร็จ
แม่อวยพรด่า
อย่าเพิ่ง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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
พี่มีนสวยมีความสุขมากๆนะ
เป็นงานกันเราพูดไปแล้วแล้ว มามี
แต่
ยัง
ไม่เอามี
พอแล้ว
อ้าวเราก็ที่มาเหมือนกันนะ
ในที่สุด จะมาซื้อคอนโดอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ ใช่เพราะว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะเจอกันได้บ่อยๆแต่แล้วอย่าลืมบอกเมื่อไหร่ที่ออกรอบ
โอเค
เย้ รับแล้วสินค้าไม่เล็กไม่รับเหรียญนะคะ
เย้ ไอ้มีนค่ะให้มีความสุขมากๆนะ
น้องมิ้นค่ะขอให้สำเร็จขอให้เสร็จพร้อมกัน
จะออกดีไหมเนี่ย
ออกงานเหรอ
อ๋ออย่าออกงานค่ะอันนั้นตัดได้เลยค่ะ
น้องมิ้นก็ชนะเลิศ
ค่ะ ใช่ใช่ไม่รู้ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าพูดเรามาคืนเรานะ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าซื้อแล้วไม่รับไปแล้วไม่อย่าเอาคืนห้ามเอาคืน
ใช่
แล้วก็อย่าย่องมาจับโจร
เพราะมันได้ทุกครั้งไป
ใช่เพราะจะจับโจรได้เราจะทุกครั้งไป
ครับ เอาแรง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 
แรงเหรอคะเจ้าสาวคะหลังจากแต่งแล้วเก็บห้องให้เรียบร้อยนะคะค่ะเดี๋ยวเจ้าบ่าวเอามาคืนค่ะหรือไม่ก็เจ้าบ่าวจะหลงมาหาทางออกไม่เจอนะคะส่งตัวนะคะ เก็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะเดี๋ยวแหวกเข้านะคะ
โอโอเคขอบคุณครับ อ่ะเอาเลย เอาเลย
ดีใจด้วยในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ขอให้น้อง mint แบบว่ามีลูกไวๆนะจ๊ะพี่ใหม่อยากอุ้มหลานเป็นเพื่อนโมโม่
โอเค
ต้องใหญ่กว่าป้อม
เอาใหม่ดิเร็วเอาดิเร็ว
ยินดีด้วยแต่งงานแล้วนะคะ
ใครยินดีใคร
ยินดีกับตัวเองเว้ย
ฮะ
เอาพูดอะไรกับเฉยหน่อยดิพูดอะไรยินดีกับเฉยหน่อยเออ
ตัวเองหน่อย
ด้วยเฉย เออเฉยเป็นคนดีนะ
พูดอะไรถึงตัวเองหน่อย
ไม่น่าเชื่อเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าเชื่ออะไร
ไม่น่าเชื่อไม่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อไม่แต่ง
ไม่เผาตัวเองแล้ว
ขอให้ความ คุณกุ้งคุณมิ้นนะครับวันนี้เป็นวันแต่งงานของคุณขอให้คุณมีความสุข ให้สุขสมใน ในการแต่งงานนี้ขอให้คุณอยู่กันแก่เฒ่านะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจริญ
ครับ